มาหยัง
มาเบิ่งเวลา
อันใดก่อ
เบิ่งเวลา
มาดูเวลา
เออ อันผู้ใหญ่บ้านบ่ไป
หืม ผู้ใหญ่บ้านบ่ไปติมื้อเนี่ย
มื้อนี้ เออ
คือบ่ไป อาบน้ำอาบท่าปะเนี่ย
อาบแล้ว
เสียไหนคือบ่ใส่เพียง หาคือบ่เน้นใส่เสียไหน คือบ่มี
เออ
บ่มีติ
อืม
พระแต่ละตนแถบริจาคให้แล้วเนี่ยเสียไหนเนี่ย พูดละพูดละพูดถือเลขสามเจ็ดแปด จือบ่บ่ดูไง
ว่าแล้ว
ฮะ
ตาสั่งเนาะ
แต่สร้างหน่อยง่ายอยู่ว่าบ่
อืม อัน
ดาราของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ
บอกพ่อผู้ใหญ่ก่อน
แต่พออีเฮื่อมจะไปแกงมายัง
จะไปแกงสวยอยู่
เออ
จะมันต่อยดีซ้ำต่อยนั้นเพิ่นดีดี
อืม
อันใดก็
อันบอกพ่อผู้ใหญ่ก่อน
ไปบอกพ่อผู้ใหญ่ก่อน
เออ
เอาขึ้นหน้า ปลาขึ้นเล่า ปากกระเดาเริ่มสิปอง อายมีจุดประสงค์ว่าสิมาสีน้องไปขาดของอยู่บอนใด
ไปถามผู้ใหญ่บ้านก่อน
เดี๋ยวเฝ้าถามเขาสัมภาษณ์กันในจะขีบกันเมื่อเนี่ย
เออ อืม
เอฟซีถามหาเขาอยากเบิ้งหน้าเบิ้งตาเจ้า
อืม อืม
สุดเก้าเสียเก้าบอส่งตรงไม่บอ ฮะพี่ เอียงเฮียน่ะนะเบิ้งดูน่ะนะ
ฮะ
ปาด ตีนอุ้มปุ้มอิมปิมของพิสมัย
อันไปบอกผู้ใหญ่บ้านก่อน
ลองตัดสุดทิมใบว่าสิใส่ให้สมบัง งานกินดองกันเลยพังเจ้าบ่าวอายเอ้ยมาลายสีล เอายาว เดี๋ยว สัญญาสัญญาว่าจะมาแต่ง น้องเข้าจัดแจงข้าวปานวันข้าว แต่แล้ววันงานของเราก็เปล่าพี่ให้ไปในไม่ก้าวหา
อันอันไปบอกผู้ใหญ่บ้านก่อน
ก็จะไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ก่อนสุดท้ายมันบอง
เออ
เอาอันนี้ขยายก่อนสุดท้ายไปบอกบ้านผู้ใหญ่ก่อน
เออ
บางสินบ่เพียง
เออ
มาเบิ่งเวลามาส่งข่าวไปบอกวางได้ละเมก่อนค่ำ
เออ อันบอกพ่อผู้ใหญ่สิไป
สิไปใส่
ไปวันจันทร์
สิไปวันจันทร์
อืม
บอกพ่อผู้ใหญ่ไปวันจันทร์สิไปใส่เกาะ
อืมไปธกส
ไปธกส อืมแล้วก็มาส่งข่าวคอย
อืม
แล้วก็มายังอีกที่เนี่ย
อืม
มาทำนี่มาดูเวลา
อืม
ไปบอกบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ไปวันจันทร์
เออ
สิไปธกส
เออ
มีแค่นี้แล้วก็ลูกส่งมาให้แสนหนึ่ง
อืม เออ
ป้าที่พ่อเมียคอย เอาฟอนอย่าข้ามสรุปมาแสนหนึ่งถือเลขหลายมาวันถือเลขสองสี่เฮ้าเนาะ
อืม
จะว่าบอ สัญญาสัญญาว่าจะมาแต่ง น้องเฝ้าจัดแจงข้าวปานวันข้าว แต่แล้ววันงานของพิษก็เปล่าพี่หายไปไหนไม่กล่าวหลอกเจ้าสาวท่ารอทอใจ สัญญาสัญญาไรความหมายหมด เสียหน้ารันทดอับอายคนเข้าเกินไป แต่นี้ละอาหน้ามองหน้าใครพ่อน้องแม่น้องเสียใจเจ้าไปหายเจ้าตายเป็นลม
อืม อันบอกพ่อผู้ใหญ่บ้านน่ะ บอกผู้ใหญ่บ้านก่อน
ใจผมคือกันนออายอันสั่งเฮ็ดผมมาแล้วก็สั่งเอิ้นสั่งเฮ็ดผมมาเฮ็ดให้เจ้า ทำลายใจผิดนี่มนแม่นบ่พี่เอง
อืม
เพิ่นว่าเสียค่าไฟ
อืม
เจ้าเสียไปค่าไฟบ้านเจ้ามื้อเนี่ย
เสียค่าแล้ว
เสียค่าแล้วติเห็นผู้บ่าวนั่นบ่ผู้บ่าวคนเขาจะเอาไปนำอ้วยหลังแน่อ้วยหลังแน่
อืม
อ้วยหลังนั่นน่ะน่ะ
เออ
อ้วยหลังแน่นั่นผู้บ่าวมานั่นน่ะหือ สองหมื่นเขาว่าเอาบ่ขาดตัวบ้างเจ้
บ่
เปียงให้วางสั่นเพีย
บ่เอา
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยจนผัวผัวสายตายบอกอย่างไม่อายลาด้านหน้าทน
บอกผู้ใหญ่บ้านก่อน
เอาไปบอกซะไปเอาไปซะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนสวัสดีพร้อมสวัสดีพร้อม
อืม
บ๊ายบายท่านผู้ชมสวัสดีด้วย
อืม
อืม
บอกผู้ใหญ่บ้านก่อน
เอ้ยไปบอกซะ
เออ ว่าไปวันจันทร์
สองหมื่นเบาติเนี่ย
เออ
สองหมื่นไฟสองหมื่นเบาติ
บ่บ่
ฮะไปยังไงวางสั้น ผัวท่าดีก็หนีมาอยู่บ้าน
อืม
กูจะไม่ได้ผัวรอปันกูวะด้วย เห็นป่ะพี่เพียร
บอกผู้ใหญ่บ้านก่อน
เออไปตาก่อนข้ามมีไป ผู้ละดาราเป็นว่าเสียค่าไฟเห็นมันน่ะ ดาราช่องสามของเรานะคะ